น้ำตกคลองหนึ่งตำบลระเริง อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่น้ำตกคลองหนึ่งนะครับ หมู่ที่3ตำบลระเริงอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ น้ำตกคลองหนึ่งนะครับ หมู่ที่3ตำบลระเริง เดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะครับสวยงาม หมู่3บ้านคลองหินร่องนะครับตำบลระเริงครับ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slow?